สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รับไม่ได้แต่งพ่อม่าย อดีตภรรยาลูกเขย น้อยโพงาม ก่อนเคยไม่ยอมรับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นก็คือน้อยโพงาม หรือมีชื่อจริงว่าปภาวดีโพงาม ปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เก้าแปด ที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส มีสายลาวพวน ไทยพวน เป็นน้องสาวของเทพโพงาม และมีบุตรสาวหนึ่งคน ชื่อว่ารัฐาโพงาม หรือยาย่าหญิง นักแสดงสาวชื่อดัง น้อยโด่งดังจากการเป็นนักแสดงตลกและเคยมีผลงานละครสร้างชื่อเสียงคือเรื่องหมอลำซัมเมอร์ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า ได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีมงคลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนอกจากจะเป็นวันแต่งงานที่พิเศษอีกอย่างคือ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหญิงรัฐา ซึ่งได้จัดงานตรงกับวันเกิด โดยหากย้อนกลับไปมีช่วงหนึ่งที่แม่น้อยเคยเปิดใจถึงลูกเขยในวันที่เจอกันครั้งแรก โดยเธอเล่าว่าตุลเข้ามาพูดเลย นั่งพับเพียบหน้าประตู ตุลครับ ตุลรู้ใช่ไหมแม่รักอะไร ห่วงอะไร ตุลเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นทั้งชีวิตของเขาพี่ปั้นมากำลังใจของแม่ ทุ่มเทอยู่กับเขา ใครสักคนที่ได้ที่รักครึ่งหนึ่งของแม่ แม่โอเคละ แม่ไม่เคยหวนเรื่องเก่าๆ แม่ไม่สนใจทั้งสิ้น ให้คุณสะอาดบริสุทธิ์พอ เพราะพ่อน้องหญิงก็เป็นพ่อม่าย และแม่ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนเขามีลูกคนโตเจ็ดขวบ ชอบพูดตรงๆ ให้บอกตั้งแต่แรก คุณมีเมียมาแล้วไม่เป็นไร นี่นะ รู้ข่าวก็ไม่แฟร์แล้ว แม่บอกหญิงหยุดนะหญิง อย่าเป็นตัวหลืบตัวไร เขาเลยอธิบายให้แม่ฟัง อยู่ๆข่าวก็ค้มๆเข้ามา แม่ก็รอนักข่าวมาสัมภาษณ์แม่เมื่อไหร่ จะตอบชัดๆ เพราะฉะนั้นหญิงสะอาดพอที่จะรับเรื่องนี้ได้ สิ่งที่หญิงทำไปแม่เชื่อใจทุกสิ่งอย่าง เพราะผิดหญิงจะไม่ทำ พอนั่นเสร็จแม่ก็พูดกับตุลว่า เข้าใจใช่ไหมตุลก็น่ารักมาก บอกครับ ผมให้สัญญาจะไม่ให้แม่และน้องเสียใจ ทั้งนี้ทางหญิงเองก็เคยบอกว่าช่วงแรกๆคุณแม่ไม่ค่อยเปิดรับ จังหวะมันก็ดันมีข่าวขึ้นมาว่าพี่ตุลจะมาส่ง เขาก็แบบว่าออกไปซื้อของจนพี่ตุลกลับมาเขาค่อยกลับเข้าบ้าน ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าอดีตภรรยาของตุลและทำความรู้จักกันมากขึ้นนั่นก็คือ โดยตุลเองก็เคยแต่งงานกับดีเจเหมียวแห่งคลื่นดัง เมื่อย้อนกลับไปจะเห็นว่าทั้งตุลและดีเจเหมียวเองเคยมีความรักที่ดีต่อกัน โดยทั้งคู่นั้นเคยเปิดใจผ่านนิตยสารดังและรายการสุริวิภา เมื่อปี สองห้าห้าสี่ ว่าตุลเองเคยพบเจอกับดีเจเหมียวในรายการ What's It อะไรกันนี่ และรายการ Gamer Zone ซึ่งตนก็สะดุดตาจนกระทั่งได้เจอกับเหมียวอีกทีในงานเลี้ยงของสถานทูตอังกฤษ ก็ยิ่งทำให้ชอบ เวลาที่เหมียวจัดรายการก็มักจะมีเรื่องของธรรมะที่แทรกเข้ามา จนกระทั่งตุลส่งข้อความผ่านไฮไฟว์ไปหาเหมียวแล้วคุยกันเรื่องธรรมะ รวมทั้งทั้งคู่ยังมีเพื่อนคนเดียวกันสนใจธรรมะเหมือนกันจึงเริ่มเข้ากันได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ